สวัสดี วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งวันนี้มีของใหม่มาให้ดูอีก เรามาดูกันว่าวันนี้มีอะไรมาใหม่บ้าง เริ่มจากอย่างแรก คือรองเท้า Adidas Adidas Country 2 เป็นรองเท้าที่อยากได้มากๆ และอยากได้มานานละ เนี่ย นี่จะเป็นสีเขียวนะฮะ สวยสีขาวเขียว กว่าจะหาได้ ตั้งนานลูกเลือดตาแทบกระเด็น จริงๆใจอยากได้ขาวแดงแต่ว่าที่นี่ไม่มีขาย จะมีแค่อังกฤษกับฮ่องกงแค่นั้นเองที่มีขายครับ แต่ก็โอเคสีเขียวก็ใช้ได้ เพราะก็อยากได้มานานแล้วเหมือนกัน สวยมาก ต่อไปจะเป็นเสื้อที่สั่งมาวันนี้ที่ส่งมาวันนี้เป็นเสื้อของFamous มาดูกันว่าลายอะไรเอ่ย เนี่ยฮะ เสื้อ Famous ไซส์ S เพราะผมใส่ไซส์ S ดูกัน นี่คือตัวที่หนึ่งมีส่งมา2ตัวฮะ อีกตัวหนึ่งจะเป็นสีขาวดำแดง ดูกัน นี่ฮะ อีกตัวหนึ่งจะเป็นสีดำแดง นี่ก็เป็นไซส์ S อีกฮะ เหมือนเดิม โอเค วันนี้ก็มีแค่2ตัว แล้วก็รองเท้า1คู่ ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรมาใหม่ น่าจะเป็นหูฟังนะ ถ้าผมคิดไม่ผิด หรืออาจจะไม่ได้มาเป็นวันจันทร์ ถ้ายังไงเดี๋ยวจะเอาให้ดูอีกทีนึงนะฮะ บ๊ายบาย